เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนึง lulu market นะครับผมเรียวเวอร์นะครับ lulu market นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมในส่วนของเกม Lulu Game นะครับผมเป็น development นะครับผม developer ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับผมแต่แน่นอนไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะครับผมเพราะอะไรนะครับผมที่ผมบอกว่าน่าสนใจอย่างแรกเลยนะครับผมไอตัวเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวนะผมกดผิดอันอะ ช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะ ลุยงานทุกส่วนนะฮะเรียกได้ว่าหัวคุย ชีวิตนี้สู้กันชิบหายเลย อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องรับรู้นะครับผมก็คือมันมี rare นะครับผม epic นะครับ legendary นะครับผมที่คุณสามารถซื้อได้นะครับในราคา rare ตอนนี้มันซื้อขายกันไปแล้วนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าตอนนี้ราคา legendary ค่อนข้างแพงนะครับผมตัว 40,000 กว่านะ ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับการที่คุณจะซื้อตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะไปเล่นใน lulu market นะครับผมก็มองว่า ถ้าคุณชอบเกมแนวDeFi Farm นะครับผมแล้วก็ รูปแบบของเกมที่จะมีในอนาคตอีก มากมายมหาศาลนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ น่าจะอยู่ติดอันดับโผอยู่พอสมควรนะครับผม อย่างที่คุณเห็นนะฮะ lulu market นั้นคนติดตามโคตรน้อยเลยครับ น้อยโคตรๆนะครับใช้คำนี้นะ แต่ ผมมองในลักษณะที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกมเกมหนึ่งที่อยู่ในตัวเข้าไปขายใน Binance ได้เนี่ยอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า มันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย Binance มันจะช่วยคัดปัญหาให้เราบางส่วนให้เรานะครับผม ถามว่าคุ้มค่าไหมที่คุณจะเข้าไปเล่นเกมนี้แล้วได้รับเงินนะครับผมมองว่าในระยะสั้นไม่คุ้มค่านะครับผมแต่ถ้าเป็นระยะยาวนะครับผมคิดว่าน่าจะ พอจะได้รับกลับมานะครับผมแต่ผมพูดเลยนะครับผมว่าไม่ใช่อยากจะให้คุณซื้อเข้าไปเล่นนะครับเพราะว่า ตัวเกมมันยังไม่ออกมาให้คุณเล่นนะครับผมให้คุณรับรู้หรือว่าให้คุณทำอะไรก็ตามกับมันเลยนะครับผมอันนี้เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกกังวลใจพอสมควรนะเพราะว่า จากที่ผมเข้าไปดูหลายๆครั้งนะครับผมตัวเกมอย่างน้อยที่สุดมันจะมีตัว หน้าจอตัวอะไรสักอย่างที่เราจะUI UX ที่อยู่ภายในหน้าจอนะครับผมมันควรจะต้องมี ตัวเกมออกมาให้เราเห็นบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะ หลังจากที่ผมเข้าไปดูใน รูเกมนะครับผม intro ที่เกิดขึ้นนะฮะมันเหมือนแค่
Hello everyone, today I'm
มี white paper ให้เราดูเฉยๆ มันไม่ได้มีอะไรที่ เห็นชัดขนาดนั้นอะในความคิดผมนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ คือเมื่อคุณเข้าไปเห็น NFT Land สักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นเซลล์ขึ้นมาเนี่ย แล้วหน้าจอมันแบบ เฮ้ยมันมีความเสี่ยงปะวะ มันจะเจอปัญหาปะวะ มันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าวะ ซึ่งในตัวผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมว่าเฮ้ยมีโอกาสว่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะมีปัญหา แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้แบบตัวเกมไม่ได้สมบูรณ์เพียบพร้อมขนาดนั้นนะครับผม อย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ก่อนนะครับผมว่ามันเป็นเกมจีนเกือบ 100% นะฮะใช้คำนี้นะครับผมแต่ อยากจะให้เปิดใจนะครับผมเพราะอย่างน้อยว่าถ้าเข้าเร็วออกเร็วก็อาจจะไม่มีปัญหามากนะครับผมแต่ถ้าคุณเข้าเร็วออกช้านะครับผมอาจจะซวยได้ไม่รู้ตัวนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมเพราะว่าในตัวเกมผมพยายามมองนะว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับผมแต่ ลักษณะเกมอ่ะ มันเหมือนกับไอเกมที่ เพิ่งจะ scam ไปเร็วๆนี้นะ อันเนี้ยที่ผมรู้สึกกังวลนะความกังวลของผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมยังไงก็ระวังแล้วเราลิ้นพันกันเนี่ยระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าผมนำเหนอไปแล้วคุณจะเข้าไปซื้ออย่างเดียวไม่ใช่นะฮะอันนี้ต้องแยกแยะด้วยนะครับผมแยกแยะกันด้วยนะฮะ ถามว่าคุ้มค่าไหมที่จะโอเคเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังก่อน ที่จะไปตัวใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยว หมดแล้วเหรอ โอ้แสดงว่าหมดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย หมดไปเยอะเลย อ๋อเหลือแค่นี้เอง ผมแยกให้ก่อนนะครับผมก็คือถ้าคุณจะเข้าไปเล่นเกม Lulu Market นะครับผมความคุ้มค่าของมันอาจจะไม่เพียงพอในระยะสั้นนะครับผมถ้าคุณซื้อไปปุ๊บแล้วคุณอยากจะได้แบบเงินกลับคืนมาเลยทันทีนะเป็นไปไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะ มาต่อกันนะครับผมในส่วนของEddie Mercury นะครับผม Queen นะ อันนี้เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากจะเก็บไว้บ้างนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือมันมี Exclusive เพลงนะครับผมที่คุณจะได้รับกลับไปนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณได้ N นะครับผม คุณจะมีโอกาสได้ เพลงนะครับผมที่ติดมาเป็น Exclusive Music นะครับ Audio อาจจะไม่ใช่เพลงยาวๆอาจจะเป็นเพลงสั้นๆนะครับผม ที่ติดมานะฮะส่วน Reward ที่คุณจะได้รับนะครับผมก็คือเมื่อคุณเก็บนะครับผม N หรือ R นะครับผมได้นะครับผมก็จะมีการแชร์นะครับผม Web Point นะครับที่เกิดขึ้นนะ ก็มาจากเว็บ Melos นะครับผม Official นะครับผม อันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณเก็บ 3N ได้นะครับผม เดี๋ยวนะขออภัย ผมแปลเลยดีกว่าเดี๋ยวผมพลาดใครก็ตามที่เก็บ N ได้ 3 นะครับหรือ 1N 1R นะครับผมในช่วงเวลาการขายหลักนะสามารถแบ่งเงินรางวัลรวม 30,000 BUSD ได้นะครับผมนั่นหมายความว่า คุณได้ N กับ R นะอย่างละใบนะคุณมีโอกาสได้แบ่ง drop ไปนะครับผมซึ่ง เมื่อเราหารแล้วนะครับผมมันก็จะได้ นิดหน่อยเองนะฮะถ้าเราลองหารดูนะครับ 4,260 บวกกับ 1,850 นะครับผมเอาง่ายๆนะ ไม่ได้เดี๋ยวต้องบวกทั้งหมดเลยบวกไอ้นี่ทั้งหมด แล้วก็เอามาหารนะครับผมเอา2ตัวนี้บวกกันเอา3ตัวนี้บวกกันนะครับผมแล้วก็ หาค่าเฉลี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวนะ เออใช่มันต้องแยก2ส่วนเลยมันต้องหาค่าเฉลี่ย2ส่วนเลยนะครับหรือใครที่ได้ SR ไปนะครับผมก็จะได้รับ NFT AirDrop ที่ได้จากเว็บไซต์ Melos ได้โดยตรงนะครับผม อันสุดท้ายนะครับผมที่คุณจะได้รับคือสุนัขนำโชค1ตัวรับจากพอร์ตโทเค็นนะครับผม Melos 1,000 โทเค็นนะครับผมก็ว่ากันไปนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าคุณเกิดชอบนะครับผมคุณก็สามารถที่จะ จับจองเป็นเจ้าของได้เหมือนกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมอีก26ชั่วโมงนะครับผมไว้เจอกันไอ้23ชั่วโมงเจอกันครับ